เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลไหม โอ้โห เอาไว้ไปขุดทราย เต็มไปหมดเลย เอาแล้วเห็นรถไฟฟ้าแล้ว โอ้โห เก็บเงินครบยังครับ อุ้ย ตกใจหมดเลย
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
โอ้ยของเล่นเยอะมาก มีอะไรเนี่ย หุ่นยนต์ก็มี เยอะมาก ครับ
ได้อะ
โอ้โห อันนี้ขายเป็นเซตเลย
มาแล้วค่ะน้องกี่บาท
สองร้อยเก้าสิบ โอ้ งบเราไม่พอ
กันนะ
Okay.
รวมกันเหรอเอาไหม
อันไหนครับ ดูตัวเลขครับ กี่บาท หนึ่งร้อยครับ
น้อย
หนึ่งร้อยบาท โอ้โห เรามีเครื่องพ่นต้องสองเครื่องแล้วนะ อยู่บ้านนะ
ไม่เลยเอาไปสิบบาท
ของน้องเรโอเหลือเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาทใช่ไหม ของน้องเรโอเหลือเจ็ดสิบบาท จะมีของเล่นในราคาเจ็ดสิบบาทไหม ของเล่นเยอะมากอ่ะ น้องๆครับ มีตัวอะไรบ้างครับ ไปดูด้วยนะ อะไรนะ
ตุ๊กตาผีที่เคยจับซีโน่ไป
ตรงไหนครับ ไหนให้เพื่อนๆดูด้วยครับ อยู่ตรงไหน เฮ้ย ใช่ ตุ๊กตาตัวนี้แหละ ที่จับน้องซีโน่ไป โอ้ ตุ๊กตาเยอะ
ดีกว่า
โอ้ มีตุ๊กตาหลายแบบมากอะตรงนี้ มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายเลยครับ โอ้ มีโซนผู้หญิง ฝั่งซ้ายโซนผู้หญิงนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นของผู้ชาย น่าจะเป็นของผู้ชายนะ เพราะว่ามีแต่ของเล่นผู้ชายฝั่งขวา
อากัดเอามา
เนี่ยครับ
เอาไม่นะเดี๋ยวเขาขโมยตังค์
โอ้ย หยุดนะ งำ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  โอ้โห กัดแล้ว เห็นไหมล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเสาขโมยตังค์ โอ้ย ระวังนะ
น่าโดนเขาไม่เจอแล้ว
โอ้โห อันนี้รถแมคโครคันใหญ่
ของหน่อยจ้าอยากได้ รถไฟอ่ะ
นี่โซนของเล่นผู้ชายแน่เลย
อ๋อในรถที่สอง
อะไรนะครับ
ในเรือคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ได้
นี่น่าจะเป็นของเด็กโตนะครับ อืม หุ่นยนต์แปลงร่าง เฮลิคอปเตอร์ โอ้รถยก นี่เป็นโซนของเล่น อายุสามปีขึ้นไป โอ้โห รถเยอะมาก
รวมกันจ้ารวมกัน
อันนี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลไหม โอ้โห เอาไว้ไปขุดทราย เต็มไปหมดเลย เอาแล้ว เห็นรถไฟฟ้าแล้ว โอ้โห เก็บเงินครบยังครับ อุ้ย ตกใจหมดเลย
Okay.
น้องเลโอเก็บเงินครบยัง
ครบเลยเลยเลยใจเหลืออีกสามพันบาท
เหลือสามพัน
โอ้ยนี่กี่บาทเหรอ
ไหน
อันนี้สามพันเหรอ
ใช่ครับ สามพันเท่าไหร่
สามพันหนึ่งร้อยบาท
ใช่ สามพันหนึ่งร้อยบาท โอ้
เฮ้ยโอ้ตอนนี้หนึ่งพันเลยสอนพัน
Okay.
เฮ้ยสอนพันเลยนะแล้ว
โอ้โห
เย้
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ น้องเลโอมีเงินเก็บเท่าไหร่ละตอนนี้ เท่าไหร่ หนึ่งพันเท่าไหร่ อ่ะน้องเลโอบอกเพื่อน
เราซื้อเหรอ
Okay.
น้องเลโอมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วนะ ที่บ้านมีเงินเก็บเท่าไหร่ละ
หนึ่งพันสี่สิบบาท
หนึ่งพันสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมครับ
สองสี่เลยนะ
โอ้โห
สามพันหนึ่งร้อย
Okay.
เหลือน้องบอกว่าเหลืออีกสองพัน
โอ้
จะซื้อได้ คันนี้ใช่
ทำไมอ่ะถ้าโอได้มันไม่แบบเล่นหรอ
ได้ยังครับ
อย่าอันนี้จะเป็น
โอ้นี่โซนของเล่นผู้ชายแน่เลยเนี่ย มีธนูมีขวานด้วย
Okay.
ฉันอยากเอาธนูอ่ะชอบยิงชอบยิงธนูมากไม่เคยยิงธนูมาก่อน
ของเล่นเยอะมากที่เนี่ย
ลองก่อนอันนี้แค่อันนี้ยี่สิบเหมือนกัน
โอ้ยี่สิบบาท
คือตาม
คือซอยนี้ของยี่สิบบาทหมดเลยเหรอ ทุกอย่างยี่สิบบาท
จนเอานี้แต่จนแต่จนนี้ก็ดีได้ไหมก็ได้เอาได้แล้ว
โอ้ โห ทุกอย่างยี่สิบบาทหมดเลยครับน้องๆ โอ้มีกล้องส่องทางไกลด้วย
Okay.
อืม โห เยอะมากอะ เยอะมาก เร็วครับ เรโอ เอาเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ไหม <laughs> โอ้โห เอาไว้ขับ
เก้าสิบบาท
โอ้เก้าสิบบาท โอ้งบไม่พอ
ไม่ดูเรือเลยเจ้าป่า
โอ้โอ้โห ได้ขวานมาแล้วหนึ่งอัน
ยี่สิบบาทก็ไม่ก็เหลืออีกสามสิบเหลืออีกยี่สิบสามสิบเอ้าก็สี่สิบลบยี่สิบสามสิบ โอ้ยี่สิบ
ใช่ น้องตอบถูก เหลือ ยี่สิบบาท อ่าไปเดินดูข้างในอีกเยอะ ข้างในไปเลย
ไม่หมดเลยอ่ะ เอาได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
อันนี้แค่ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทหมดเลย ซอยเนี้ย
หนึ่งร้อยบาท
ทั้งซอย ยี่สิบบาท
เอ้าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทขายเท่าไหร่
กี่บาทครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท อ่า ก็เนี่ยทั้งซอยเนี้ย ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทยี่สิบวะ
ครับ
ขอเอาแล้วมันหมดแล้วว้าวเอาจากการหมาปัง
โอ้ยิงหมา ห้ามทำร้ายสัตว์นะลูก
เหลือยี่สิบ
เรโอไม่ทำร้ายสัตว์นะครับ เอาไปยิงตุ๊กตาได้ไหม
ได้จะเอาปันปัน
Okay.
ได้ครับ เอายิงตุ๊กตา ไหนน้องเรโอได้อันไหนครับ
ได้แล้วครบ
โอ้โห
ครบแล้วครบแล้วครบ
โอ้โห มีวอด้วย ไหนของซีโน่อันไหนครับ
อันนี้กี่บาทนี่แค่ยี่สิบ
นี่ โอ้โห น้องๆดูครับ ของน้องเรโอมีวอด้วย ของน้องครบแล้วนะ
ได้อ่ะ
โอ้โห เต็มระบบอะของน้องอะ
นี่
ของน้องเต็มระบบเลยนะ มีนี่กุญแจมือนะ โอ้โห ของพี่ซีโน่ได้ยังครับ อันนี้ของพี่ซีโน่ โอ้โห เหมือนของน้องเลย อ้าว ไม่เหมือนกัน คนละแบบ อ่า โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปแบ่งกันเล่นได้ครับ
Okay.
แต่ว่าเอาวันทำขอเลโอหายนะ
เยอะมากเลยตอนนี้ของเล่นเรา ของเล่นเยอะมาก โอ้โห เพื่อนๆครับ เดี๋ยวขอตัวไปเลือกของเล่นกันก่อนนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ซีโน่เรโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ดีสุดเลย